แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
บางนาตรงบ้าน
สามโอพีบอกว่าบางนาตรงที่ห้าพยักยืนอ่ะ
อ๋อ ผมอยู่ตรงโอพี
ฮะ
ใช่ครับได้
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวไปหาซื้อที่นู่นเนาะมีเยอะ
ไม่มันได้แล้วกัน ผมจะเอาให้สุดเอาให้ได้
มันรับเยอะเพื่อนเราเนี่ยเอาตากเอาออกตากแล้วมันเหมือนเนี้ยเนี่ยแดดมันแรงเพื่อน
ตอนนี้หนับหนุนค่า เอ็ม ทู ได้นะครับ หรือว่ากดซับได้นะครับ เอ็ม ทู หรือว่ากด
ล้อนี้อ่ะ
เอ้ยเมืองเปิดแล้วนะเมืองเปิดแล้วนะไม่มี point ไปเลยไม่มี point ไปเลยเอ้ยเมืองเปิดแล้วนะใครไม่มี point ไปเลย เมืองเปิดแล้วเมืองเปิดแล้ว
อันนี้พี่รอพี่รอห้าพยักเหรอ
ไปไปไป
ไม่ไม่ไม่โอ้มี point อยู่มี point อยู่มี point สตรีมเมอร์อยู่
ไม่รู้เขาให้
ไม่มี point ไปเลยไม่มี point ไปเลย นะพี่เนี่ยถ่ายรูป
ไว้ตั้งแต่ตอน
ใครไม่มี point ใครไม่มี point ต้องไปนะใครไม่มี point ต้องไปนะ
โอเคถ้างั้น
ไปรับที่เกิด
เจอกันครับ
เจอกันครับทุกคนเจอกันครับไปก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งตอมอก่อนตอมอขอพูดอะไรนิดนึง
เดี๋ยวมันไม่ทัน
เอาเอาเร็วๆ
คือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันจะตอมอ
เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเดี๋ยวสรุปฟัง
เร็ว
คือต้องบอกต้องบอกคนในหัวทุกคนนะ คือการที่พวกเราไปอ่ะคือพวกเราตัดสินใจคิดกันมาหมดแล้ว ก็อยากให้ให้ทุกคนอย่าทิ้งพวกเรา ก็เดินทางเส้นใหม่บทนี้ไปด้วยกันครับทุกคนก็อยากให้ทุกคน เหมือนเหมือนเดินทางเริ่มหนึ่งนับหนึ่งใหม่กับพวกเราอ่ะไม่ทิ้งพวกเรานะครับ ทุกคนก็ขอแค่นี้แหละครับ ทุกคนสู้กันด้วยกัน เค เอส โอ ซี สู้ไม่สู้ถ้าสู้ถ้าสู้ก็คือกดซับมาให้ไม่เอกแค่นั้นแหละจบไป
พี่เนี่ยถ่ายเลย
ไปทุกคน
ผมอยู่ถ่ายกับพี่เนี่ยไอเธอมี point หรอ
สามร้อยครับไปแล้ว
สภาพ
เธอไหนอะเธอ
พี่เมย์ก็ไม่ได้ก็ดีพี่เมย์
มี point มี point เหรอ
แล้วเอาลงเอาลูกพี่ลง
ไม่เก้าสิบมี point เหรอเก้าสิบมี point เหรอ
อ๋อจะไปแล้วจะถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ผมว่าผมแต่งตัว
ถ่ายให้หน่อยดิออนถ่ายให้หน่อย
ไม่มึงไปไหนไอ้เหี้ยนึกว่าทหาร
โหมดมีโหมดนี้เจ็ดเดือนเจ็ดหากินหอยนางลมผมผมมาอยู่ตามซอกหินหอยนางลมผมมาอยู่ตามซอกหินทำยังไงจะได้หอยกินทำยังไงจะได้หอยกิน
สามสองหนึ่ง
แยะ
บายบาย
ท่านว่า
เค เอส สิบคนแรก เค เอส สิบคนแรก
คนแรก
ยุค เค เอส สิบคนแรก
ไม่ใช่สิบคนแรกนะ
ยุคบุกเบิก
เ
เดี๋ยวรีบไป เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวรีบรีบไปเดี๋ยว
ได้พี่เนี่ยไว้เจอกันพี่ไว้เจอกันได้ครับเดี๋ยวผมไปก่อน
โตไม่มา
ได้
อ่าปนัดโตอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโพสนี่ไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเป็นคนโพสว่า เค เอส ปิดทำการละไปก่อนเลย
แล้วซีนหัวตรงนี้
เอาอะไรเนี่ย
หนอนที่ได้พี่ปะเนี่ยน้อง
เจอกันพี่เจอกัน กอดกอดพี่กอดกอดจิ้มท้องจิ้มท้อง
ไม่ไม่ได้กอดได้เงี้ยตรงนี้มันดูดปากกู
เจอกันพี่เจอกันเจอกันเจอกันครับ
ได้ได้
เค เอส ปิดทำการแล้วครับ
เค เอส ปิดทำการแล้วจริงๆแล้ว
ไป มุ่งหน้าสู่ดาว ทาวนะครับ มุ่งหน้าสู่ดาวทาว ช็อต TikTok นะช็อต TikTok นะ go มัน มุ่งหน้าสู่ดาวทาว